สวัสดีครับวันนี้เรากลับมาพบกับรายการเกษตรพึ่งพาตนเองเพื่อความยั่งยืนนะครับวันนี้เองก็จะเป็นอีกหนึ่งนะครับเขาเรียกว่า ประสบการณ์นะครับแล้วก็มีสมาชิกถามมาว่าถ้า ได้อะโวคาโดต้นใหญ่ๆมานะครับจะมีการปลูกแบบเสริมราก นะครับอย่างไรวันนี้ก็เลยมาทำนะครับ วิดีโอให้นะครับที่สมาชิกถามมาเพราะว่าตอนนี้ของเรา ก็เร่งในเรื่องของการขยายแม่พันธุ์นะครับที่เป็นอะโวคาโด แสนอร่อยของสวนเพราะว่าที่สวนปลูกอยู่พันเดียวเองนะครับแล้วก็มีอีกพันหนึ่งที่เป็นแม่พันธุ์อยู่ก็ติดลูกแล้ว อันนี้เราเพิ่งได้มานะครับเป็นเป็นพันธุ์ศูนย์สามสี่ที่ปลูกเพราะว่าผมชอบรูปทรงมันแปลกดีนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะผลิตกิ่ง ขาย ให้กับสมาชิกที่สนใจนะครับก็ติดตามกันได้แต่วันนี้เองจะเอาอะโวคาโดที่เป็นชมเขาเรียกว่าสายพันธุ์ชมพูสยามนะครับที่เราได้มาปลูกนมนานแล้วนะครับแล้วก็เป็นแม่พันธุ์ที่ขยายพันธุ์ออกแต่ว่าต้นแม่พันธุ์ของเราเนี่ยก็มีไม่เยอะแล้วเราก็ผลิตกิ่งได้ทีหนึ่งประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบ กิ่งต่อรอบเท่านั้นนะครับก็เลยว่าวันนี้จะมาทำเป็นแม่พันธุ์เพิ่ม ในการที่ผมได้มีการทาบกิ่งที่เป็นอะโวคาโดไซส์ใหญ่มานะครับวันนี้ก็จะมาทำเป็นวิดีโอบันทึกไว้เพื่อให้สมาชิกถ้าหากจะมีการ ปลูกแบบเสริมรากจะต้องมีรายละเอียดในการทำอย่างไรบ้างวันนี้ก็เตรียมนะครับเป็น วัตถุดิบมา ในเรื่องของการที่จะเอามา ผสมตรงนี้ก็จะประกอบไปด้วย ปุ๋ยอินทรีย์นะครับ ต้นอะโวคาโดที่เพาะเม็ดนะครับเป็นต้นตอเพาะเม็ดนะครับที่มีอายุอย่างน้อยนะครับหนึ่งปีนะครับต้นนี้ก็ได้มาที่เขาเรียกว่าไปหาซื้อตอมานะครับก็ประมาณยี่สิบห้าบาท ต้นนี้นะครับก็จะเป็น ใหญ่ประมาณสัก ดินสอเมจิกแล้วกันนะครับเมจิกนะครับปากกาเมจิกนะครับ ที่เป็นด้ามประมาณ แปดมิลนะครับต้นนี้ประมาณแปดมิล ก็มีอายุประมาณหนึ่งปีอันนี้ก็ไปหาซื้อมานะครับ แล้วก็ต้นแม่ที่เราทำการทาบกิ่งออกมาตัวนี้จะเป็นต้นอะโวคาโดสายพันธุ์ชมพูสยามที่เป็นทาบกิ่งไซส์ใหญ่เพื่อที่จะมาลงปลูกเป็นแม่พันธุ์ของทางสวนนะครับ ต้องบอกว่าอะโวคาโดเป็น ผลไม้ที่กิ่งเปราะนะครับต้องใช้ความระมัดระวังในการลงปลูกนะครับหรือไปโดนไปชนซึ่งในการปลูกหรือการที่เราลงปลูกไปแล้วเนี่ยเราอาจจะต้องหาไม้มาเตรียมไว้ในการปักหลัก ไม่ให้ต้นอะโวคาโดเนี่ยถูกเราไปโดนไปชนนะครับมันก็จะหักแบบง่ายๆซึ่งกิ่งแบบนี้เองที่ผมผลิตออกนะครับก็จะเป็นทาบกิ่งออกก็ประมาณเนี้ย ทาบโดยใช้เป็นตุ้มแบบนี้นะครับห้อยทาบไว้ต้นแม่พันธุ์ของเราไม่ใหญ่ก็เหมือนที่อ่า เป็นไตเติ้ลช่วงที่เปิดรายการมานั่นแหละครับต้นแม่พันธุ์นะครับอันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูรายละเอียดว่าในการที่เราจะปลูกเนี่ยเราจะต้องมีการเตรียมหลุมยังไงนะครับต้นใหญ่ขนาดนี้และจะต้องมี ต้นที่ลงไปเสริมรากด้วยนะครับผมก็จะขุดประมาณสัก กว้างห้าสิบนะครับแล้วก็ลึกลงไปสามสิบเซนเพราะว่าดินตรงนี้เป็นดินดำแล้วก็เขาเรียกว่า ธาตุอาหารที่เราบำรุงดินใช้อยู่เนี่ย มันมีเพียงพออยู่แล้วนะครับแล้วก็ถุงของเราเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ใหญ่ ขนาดกระถางที่จะต้องขุดลึกไปมากกว่านี้เพราะว่า ต้นเนี่ยเดี๋ยวรากแก้วมันจะแทงลงไปในดินแล้วก็ลงไปยึดเหนี่ยวด้านล่างส่วนรากฝอยที่มันจะหาบริเวณ อ่าเขาเรียกว่าหาอาหารบริเวณพื้นบนเนี่ยมันก็จะได้หาแบบง่ายๆนะครับไม่ลึกเกินไป นี้ในเรื่องของการรองก้นหลุมผมก็จะใช้เป็นปุ๋ยอินทรีย์นะครับที่เป็น ปุ๋ยปั้นเม็ดนะครับนี่ บางคนถามว่าปุ๋ยอินทรีย์นะครับที่ ที่ผมนำมาใช้เนี่ยใช้ยี่ห้ออะไรต้องบอกว่าที่ใช้จริงๆตัวนี้คือ เอช ดี Moon นะครับก็หาซื้อได้ตามท้องตลาดอันนี้ไม่ได้โฆษณาให้บริษัทนะครับก็เราใช้อยู่ประจำมันเป็นเขาเรียกว่า ปุ๋ยที่เอ่อเขาเรียกว่ามีในเรื่องของ สารสกัดสนญี่ปุ่นฉีดอยู่ด้วยนะครับเป็นเอ่อถ้า เอช บี หนึ่งศูนย์หนึ่ง ถ้าเกิดผมจำไม่ได้ก็เขาจะฉีด เคลือบตัวเม็ดอยู่เนี่ยผมเอามาใช้แล้ว ยิ่งเอามาลองก้นหลุมพวกต้นไม้ที่ปลูกใหม่เนี่ยก็ระบบรากจะเดินดีมากนะครับอันนี้ก็อธิบายไว้ว่าทำไมไปหายี่ห้อนี้มาใช้เนี่ยก็ประมาณนี้ นะครับ ลองก้นหลุมผมจะใช้ประมาณสักสี่กรัมนะครับกรัมประมาณนี้เล็กๆนะครับเสร็จแล้วก็ทำการ คลุกเคล้า ระหว่างปุ๋ยอินทรีย์ที่เป็นเม็ดนะครับแล้วก็ ดินที่รองก้นหลุมนะครับแล้วคราวนี้เดี๋ยวเราก็มาเตรียมในเรื่องของ ต้นอะโวคาโดที่เราเตรียมมานะครับแป๊บหนึ่งผมหาอันนี้ก่อนนะครับ คัตเตอร์ ก็เตรียม กรีดนะครับ ต้นอะโวคาโดที่เราเตรียมมา บางคนถามว่าฟิล์มที่ทาบกิ่งมากรีดตอนไหนเดี๋ยวจะบอกในวิดีโอนี้นะครับ บางคนไปกรีดซะก่อนนะครับมันจะมีข้อเสียอยู่เดี๋ยวจะอธิบายนะครับ ก็เราทำการกรีดตั้งแต่ก้นถุงออกนะครับ กรีดถุงออกนะครับเดี๋ยวจะหาว่าของกรีดฟิล์ม นี่ครับประมาณนี้อันนี้ก็จะมีหลักส่วนหนึ่งแล้วนะครับที่เราใส่ไว้ตอนที่เราตัดเขาลงมาชำ เสร็จแล้วนะครับเราก็ตั้งต้นเขาให้ตรงแบบนี้นะครับ ส่วนในเรื่องของฟิล์มทำภารกิจให้เสร็จก่อนนะครับแล้วค่อยไป ทำการกรีดเขานะครับก็ ทำการกลบดินนะครับลง บริเวณตรงที่ต้นที่มันจะคิดว่าจะเอียงนะครับ ส่วนทิศทางในการที่เราจะเสริมรากเขาลงไปเราก็มองดูว่า แนวของต้นเนี่ยมันเอียงไปทางไหนแล้วเราอ่ะ จะเอามาแผลมาแปะตรงไหนอาจจะเสริม ตรงข้ามกับ อ่าเขาเรียกว่าต้นที่เรา เป็นต้นตอต้นแรกก็ได้นะครับหรือจะเสริมด้านข้างก็ได้ไม่ผิดกฎนะครับ คือการเสริมต้นตอลงไปเนี่ยคือการที่จะเพิ่มในเรื่องของการเลี้ยงรอดนะครับ จากเดิมเรามีต้นตอที่เป็นต้นตอเดิมแค่ต้นตอเดียวนะครับ ก็อาจจะแบบ เหมือนเรา เปิดสายน้ำนะครับสายเดียวอาจจะไม่แรงพอนะครับเราก็เพิ่มเป็นสองสายก็จะทำให้ น้ำเนี่ยมันแรงขึ้นก็คล้ายกันนะครับก็ถ้ามีต้นเดียวก็หาอาหาร แบบไม่แรงพอแต่ถ้าเกิดเราใส่ไปสองต้นเนี่ยมันหาอาหารได้เก่งขึ้นประมาณนี้ยกตัวอย่างนะครับบางคนอาจสงสัยว่าทำไมต้องไปเสริมรากมันทั้งๆที่มันมีตอนี่นะครับอธิบายไว้ในวิดีโอนะครับเพื่อให้เกิดความละเอียด อาจจะได้ไม่ต้องอ่าถามอ่าช่วง ท้ายวิดีโอว่าเออเนี่ยทำไมเราต้องไปเสริมนะครับอันนี้ก็เสริมไปเลย เมื่อเราหาทิศทางได้แล้วนะครับเราก็ทำการ กรีด ต้นตอนะครับเพราะบางทีอ่าต้นที่เราลงไปเนี่ย มันจะ ตีลังกาเนี่ยนะครับ ที่ผมบอกว่าต้องหาก้อนดินหรืออะไรเนี่ยบังไว้ก่อนนะฮะ อันนี้เดี๋ยวผมจะเสริม ในด้านเดียวกันนะครับเพราะว่า มุมมุมของต้นเนี่ยมันมันโค้งขึ้นแบบนี้นะครับเราก็จะทำการเสริม ด้านที่มันอยู่อีกทิศหนึ่งของมัน นี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นรากของต้นตอที่กำลังจะ ออกหากินนะครับเราก็จะจับต้นดูเทียบดูว่า ไอ้ที่เราจะเอามาเสริมเนี่ยจะอยู่ประมาณไหน นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตนั่งเลยดีกว่าจะได้ ไม่ต้องอันนี้นะครับ นี่ครับก็มองว่าทิศทางที่เราจะนำมาเสริมเนี่ยเราก็มองว่าเราจะมาแปะเขาได้ตรงไหน นี่ครับ ผมก็มองแล้วว่าแนวทิศทางกิ่งเนี่ยมันโค้งมาทางนี้เดี๋ยวเราจะต้องทำการ เอาเขาเนี่ยมาเลี้ยงอยู่ด้านนี้นะครับก็ลองเอากิ่งเนี่ยประกบ ทาบดูนะครับแล้วก็ทำการปรับ จุดที่จะฝังตอลงไปนะครับแบบนี้ อันนี้พอดีผมมาวางแล้วมันโดนแดดนะครับมันก็เลยไหม้ นี่ครับเดี๋ยวเราจะทำการเสริมไปในแนวนี้เนาะ ปึ๊บ ช่วงที่เราปลูกเนี่ย อาจจะยังไม่ต้องมาปาดแผลเพื่อเสริมรากเขาตอนนี้นะครับ ปลูกเขาไปก่อนประมาณหนึ่งสัปดาห์นะครับเราค่อยมาปาดแล้วก็มาทำการเสริมรากเขาภายหลังอันนี้ก็ จะเป็นวิธีหลังจากที่เราปลูกลงดินไปแล้วนะครับ วันนี้จะอธิบายแค่ การปลูกอะโวคาโดแบบ ต้นตอพร้อมกับต้นตอเสริมรากนะครับอันนี้ก็จะทำแค่นี้ก่อนนะครับส่วนในเรื่องของการทำแผลเนี่ยเดี๋ยวผมมาทำเป็นอีกวิดีโอหนึ่งนะครับจะได้รายละเอียดเพิ่มขึ้นอ่าพอเสร็จแล้วเราหาทิศทางเสร็จแล้วนะครับเราก็ทำการ กลบดินครับ หญ้านี้ที่เราเตรียมมาเดี๋ยวเราจะเอามาทำการ อ่า ควบคุมนะครับไม่ให้ความชื้นจาก น้ำที่เราลดลงไปเนี่ยมันสูญเสียนะครับ ก็อย่าลืมช่วงที่ โกยดินลงไปเนี่ยเราอาจจะใช้เป็น ปุ๋ยโรยกับดินไว้นะครับหรือเป็นพวกปุ๋ยหมักเนี่ยโรยกับดินไว้เวลาเรา ปลูกผสมลงไปเนี่ยมันก็จะคลุกเคล้าลงไปเลยนะครับ ก็อย่าลืมทำเขาเรียกว่าขอบกันน้ำไหลออกนะครับเพื่อเวลาเรารดน้ำเนี่ย น้ำจะได้ไม่ไหลออกไป เสร็จแล้วนะครับพอเราปลูกลงไปเรียบร้อยฝังกบดินไปเรียบร้อยนะครับ ค่อยทำการมากรีดฟิล์มที่ผมบอกฟิล์มทาบกิ่งนะครับแต่ของผมเองเนี่ยเดี๋ยวผมจะเสริมไม้อีกด้านหนึ่งเพื่อให้ ป้องกันลมนะครับไม่ให้มัน โยกเพราะว่าช่วงนี้ฝนมันตกมามันจะตกเนี่ย ลมมันแรงมาก นี่ครับเสริมไม้ไปอีกอันหนึ่ง เมื่อเสร็จแล้วครับก็ทำการปรับดินอีกทีนึงนะครับก่อนที่เราจะเอาหญ้าลงมา คลุมดินนะครับนี่ก็จะเป็นเศษหญ้าที่เราตัด มานี้ครับ เสร็จแล้วเราก็ทำการ รดน้ำให้ชุ่มนะครับ ช่วงแรกที่เรารดน้ำเนี่ยเรา จะต้องให้เขา แบบขังหลุมเลยนะครับท่วมไปเลยเพราะว่า จะช่วยในเรื่องของ ต้นที่ เพิ่งปลูกลงไปนะครับก็จะทำให้เขามีความชื้นในการที่เขาจะดูดไปใช้ทำให้ต้นเนี่ยมันตั้งต้นได้เร็วนะครับก็เนี่ยที่ผมลด น้ำเขาเนี่ยก็คือเดี๋ยวจะทำให้เขาชุ่มเลยนะครับ ก็คิดว่าวิดีโอนี้นะครับจะเป็นประโยชน์สำหรับที่ ใครมองว่า ปลูกอะโวคาโดแล้ว ตอเดียวเนี่ยไม่เพียงพอและจะทำการเสริมราก ระหว่างการปลูกเนี่ยก็เอาวิธีที่ผมได้นำเสนอในวันนี้เอาลองไปปรับใช้ดูนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับที่เข้ามาติดตามรับชม รายการเกษตรพึ่งพาตนเองเพื่อความยั่งยืนสำหรับสมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามาติดตามรับชมรายการเราอย่าลืม กด subscribe นะครับเพื่อติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ทางสวนลีลาวดีจะนำมาฝากในครั้งถัดไปวันนี้ผมต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ